samkok Endgame ตอนที่สามเกียงอุยผู้แบกมรดกขงเบ้งสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงนอชวนคุ้ยประวัติศาสตร์ผ่านแว่นปรัชญาพอดแคสต์ที่จะพาคุณเจาะลึกกลยุทธ์และเรื่องราวเบื้องหลังตัวละครที่โลกอาจหลงลืมในตอนที่หนึ่งเราได้พูดถึงเรื่องราวของอาณาจักรจกก๊กยุคไร้เงาขงเบ้งไปแล้วนะครับว่าใครมาสืบต่อจากขงเบ้งและมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไร หลังหมดยุคของเจียวอ้วนและบิฮุยอำนาจทางการทหารก็ตกไปอยู่ในมือของเกียงอุยอย่างเต็มตัวชายที่แบกรับความฝันและปณิธานของขงเบ้งไว้บนบ่าเขาเพียงลำพัง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเขาในตอนที่สามเกียงอุยผู้แบกมรดกขงเบ้งสู่สงครามที่ไม่มีวันชนะ ภาพจำของเกียงอุยในหน้าประวัติศาสตร์มักจะเป็นภาพของวีรบุรุษผู้ดื้อรั้นทุ่มเทชีวิตให้กับการบุกวุยก๊กอย่างไม่ลดละ แต่สุดท้ายก็นำพาจกก๊กไปสู่ความล่มสลาย แต่เรื่องราวมันง่ายดายแค่นั้นจริงหรือวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเบื้องหลังสงครามที่ดูเหมือนไม่มีวันชนะของเขาศัตรูที่แท้จริงคือใครกันแน่ ประเด็นที่หนึ่งการบุกภาคเหนือเก้าครั้งชัยชนะที่ถูกลืมเมื่อพูดถึงเกียงอุยสิ่งแรกที่คนนึกถึงคือการบุกภาคเหนือเก้าครั้งซึ่งมักถูกวิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่สูญเปล่าสิ้นเปลืองทรัพยากรของจกก๊กที่เหลือน้อยเต็มทีแต่ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดจะพบว่ามันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ทั้งหมดครับ จริงอยู่ที่หลายครั้งเกียงอุยต้องถอยทัพกลับเพราะปัญหาเสบียงหรือถูกเรียกตัวกลับจากราชสำนัก แต่ในเก้าครั้งนั้นมีชัยชนะครั้งสำคัญที่ถูกลืมซ่อนอยู่นั่นคือศึกที่เต๋าซี ในศึกครั้งนั้นเกียงอุยใช้กลยุทธ์ที่เหนือชั้น ล่อทัพของอองเก๋งแม่ทัพวุยก๊กเข้ามาติดกับและสังหารทหารวุยก๊กไปนับหมื่นนายถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของจกก๊กหลังยุคขงเบ้งเลยทีเดียว ชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าฝีมือของเกียงอุยนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าแม่ทัพคนไหนในยุคนั้น และทำไมชัยชนะเหล่านี้ถึงต่อยอดไม่ได้ คำตอบไม่อยู่ที่สนามรบครับแต่อยู่ที่เมืองหลวงเฉิงตู การบุกของเกียงอุยไม่ใช่แค่หวังยึดเมืองหลวงวุยก๊กในคราวเดียวแต่มันคือสงครามกัดกร่อนเขาต้องการสร้างแรงกดดันให้วุยก๊ก ต้องแบ่งกำลังพลและทรัพยากรมาป้องกันชายแดนด้านตะวันตกอยู่เสมอทำให้วุยก๊กไม่สามารถทุ่มกำลังทั้งหมดไปทำศึกด้านอื่นได้เต็มที่มันคือการซื้อเวลาและบั่นทอนศัตรูตามแนวทางของขงเบ้งแต่สงครามแบบนี้ต้องอาศัยการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากแนวหลังซึ่งเป็นสิ่งที่เกียงอุยไม่เคยได้รับมันอย่างแท้จริง ประเด็นที่สอง ฮุยโฮมะเร็งร้ายที่กัดกินจกก๊ก และนี่คือจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมครับ ขณะที่เกียงอุยกำลังสู้รบอย่างเอาเป็นเอาตายที่แนวหน้าในราชสำนักเฉิงตูก็มีมะเร็งร้ายก้อนหนึ่งกำลังเติบโตและกัดกินจกก๊กจากภายใน ขันทีผู้มีนามว่าฮุยโฮ ฮุยโฮเป็นขันทีคนโปรดของพระเจ้าเล่าเซียน เขามีอำนาจล้นฟ้าเพราะกุมหัวใจของฮ่องเต้ไว้ เขาทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองทั้งการรับสินบนการใส่ร้ายขุนนางที่ตงฉิน และที่เลวร้ายที่สุดคือการเป่าหูพระเจ้าเล่าเซียนให้หลงระเริงอยู่ในความสุขสบาย และมองว่าการบุกภาคเหนือของเกียงอุยเป็นเรื่องความสิ้นเปลือง ลองจินตนาการภาพตามนะครับเกียงอุยกำลังจะได้รับชัยชนะในสนามรบ แต่กลับมีราชโองการด่วนส่งมาจากเฉิงตูสั่งให้ถอยทัพกลับทันทีโดยอ้างเหตุผลว่าอาจมีกบฏในเมืองหลวง ซึ่งทั้งหมดเป็นแผนของฮุยโฮที่กลัวว่าเกียงอุยสร้างผลงานยิ่งใหญ่เกินไปอำนาจของตนจะสั่นคลอน ฮุยโฮสร้างเครือข่ายอำนาจของเขาขึ้นมาในราชสำนักใครที่ไม่ใช่พวกของเขาจะถูกกีดกันใส่ร้ายป้ายสีจนขุนนางดีๆหลายคนทนไม่ไหวต้องลาออกจากราชการไป นี่คือการทำลายโครงสร้างการปกครองที่ขงเบ้งวางรากฐานไว้อย่างสิ้นเชิงจกก๊กที่เคยแข็งแกร่งด้วยขุนนางตงฉินบัดนี้กำลังผุพังจากภายใน ประเด็นที่สามโศกนาฏกรรมของวีรบุรุษสองแนวรบและนี่คือโศกนาฏกรรมที่แท้จริงของเกียงอุยครับเขาไม่ได้สู้แค่ทัพอุ้ยก๊กที่แข็งแกร่งมหาศาลแต่เขายังต้องต่อสู้กับคนกันเองในแนวหลังไปพร้อมๆกันมันคือสงครามสองด้านที่ไม่มีวันชนะ ด้านหนึ่งคือดาบของศัตรูและอีกด้านหนึ่งคือคำโกหกของการเมืองสกปรกในราชสำนัก มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกียงอุยหวาดกลัวแผนการของฮุยโฮมากจนไม่กล้ากลับเมืองหลวงเขาต้องขอไปตั้งหลักทำนาอยู่ที่เมืองท่าจง เพื่อรักษาชีวิตตัวเองนี่คือภาพสะท้อนที่น่าเศร้าที่สุด แม่ทัพใหญ่ผู้บัญชาการทหารนับหมื่นต้องหนีตายจากขันทีเพียงคนเดียว สุดท้ายเมื่อทัพวุยก๊กบุกครั้งใหญ่ฮุยโฮก็ยังคงปิดบังข่าวสารจากเกียงอุย และยุยงให้เล่าเซียนเชื่อคำทำนายของหมอผีแทนที่จะเตรียมการป้องกันเมืองจนกระทั่งเตงายใช้อุบายลัดเลาะผ่านหุบเขาที่ไม่มีใครคาดคิดมาประชิดเมืองเฉิงตูได้สำเร็จพระเจ้าเล่าเซียนผู้ซึ่งหูเบาและอ่อนแอก็ยอมจำนนอย่างง่ายดายในขณะที่เกียงอุยยังคงต่อสู้อย่างสุดกำลังอยู่อีกฟากหนึ่งของสมรภูมิ เมื่อเขาทราบข่าวว่าเมืองหลวงยอมแพ้แล้วทหารของเขาต่างร่ำไห้และเอาดาบฟาดฟันกับหินผาด้วยความโกรธแค้นและสิ้นหวัง แต่เกียงอุยยังไม่ยอมแพ้ครับเขาวางแผนเฮือกสุดท้ายที่โลกต้องจดจำเขายอมสวามิภักดิ์ต่อจงโฮยแม่ทัพวุยก๊ก แล้วยุยงให้จงโฮยตั้งตนเป็นใหญ่ในเสฉวนเพื่อก่อกบฏต่อสุมาเจียวมันคือการยืมดาบฆ่าคนครั้งสุดท้ายที่เกือบจะสำเร็จแต่แผนกลับรั่วไหลเสียก่อน เกียงอุยและจงโฮยถูกทหารวุยก๊กล้อมปราบในวาระสุดท้ายเกียงอุยได้สู้จนสุดกำลังและปลิดชีพตัวเองตำนานเล่าว่าเมื่อผ่าท้องของเขาออกมาพบว่าดีของเขานั้นใหญ่โตกว่าคนปกติ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญที่ไม่เคยยอมจำนนจนลมหายใจสุดท้าย บทสรุปเรื่องราวของเกียงอุยคือภาพสะท้อนของขงเบ้งที่น่าเศร้าที่สุดครับ เขาคือผู้รับมรดกที่หนักอึ้งเกินกว่าใครจะแบกไหวเขาทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อสานต่อปณิธานของอาจารย์แต่สุดท้ายกลับพ่ายแพ้ไม่ใช่เพราะศัตรูภายนอกแต่เพราะความอ่อนแอในการแข่งแย่งชิงดีและการทุจริตจากภายใน เกียงอุยอาจไม่ใช่ผู้ชนะในสงครามแต่เขาคือผู้ชนะในอุดมการณ์เขาคือวีรบุรุษที่ต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายเพื่อความฝันที่เขายึดมั่นแม้จะรู้ดีว่ามันอาจไม่มีวันเป็นจริงก็ตาม แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการกระทำของเกียงอุยนั้นสูญเปล่าหรือคือการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีที่สุดแล้ว สำหรับวันนี้ลุงนอชวนคุ้ยประวัติศาสตร์ผ่านแว่นปรัชญาต้องลาไปก่อนในตอนหน้าเราจะมาพูดถึงจุดจบของยุคสามก๊กอย่างแท้จริงการขึ้นสู่อำนาจของตระกูลสุมา และการรวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งในนามราชวงศ์จิ้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ